การปฏิรูปการเมืองที่นายกตู่มันสัญญาว่าจะปฏิรูปการเมืองมันกลับทำการเมืองให้เลวร้ายลงอีกไม่เคยมียุคไหนสมัยไหนที่มันไล่ซื้อผู้แทนเข้าข้อกันจริง 30-50 ล้านแล้วเป็นซื้อกันแบบโจงครึ่มพอเจอคราวที่แล้วตอนทำหน้าที่ประธานก็เบื่อไอ้ตู่ชิบหายเลย
และถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งอาจจะต้องเป็นอดีตครับเพราะถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ท่านผู้นี้มีโอกาสสูงครับจะได้เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติและจะก้าวถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือเสียงเฮดังๆต้อนรับสุชาติตันเจริญ
ยังไม่ทันขึ้นเวทีอนุสรณ์มันก็กักเราแล้วมันไม่ยอมให้ไปเป็นรัฐมนตรียังไม่ถามเจ้าตัวเลยว่าจะเอาหรือเปล่าเพราะเจอคราวที่แล้วตอนทำหน้าที่ประธานก็เบื่อไอ้ตู่ชิบหายเลย เป็นนายกภาษาอะไรเป็นรัฐบาลภาษาอะไรปล่อยสภาล่มตลอดหาความรับผิดชอบไม่มีเลยพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมเห็นแล้วตื่นเต้นมีความปลาบปลื้มใจดีใจผมเข้าใจว่ามาทั้ง 11 อำเภอ 93 ตำบล 892 หมู่บ้านต้องมีตัวแทนมาทุกหมู่บ้านดีใจจริงๆวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งจังหวัดต้องถือว่าปรากฏการณ์การเลือกตั้งคราวนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องจดจำไว้เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่3ครอบครัวมาร่วมมือกันมารวมตัวกันเพื่อมาอยู่ครอบครัวเพื่อไทยมาคิดใหญ่ทำเป็นเอาประโยชน์ให้กับประชาชนมันจะทำให้พี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีกระแสเหมือนกับประชาชนส่วนใหญ่ของทั้งประเทศที่เรียกร้องการเปลี่ยนรัฐบาลจะทำให้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราทำแลนสไลด์จังหวัดฉะเชิงเทราได้ง่ายขึ้นมีไหมครับแลนสไลด์จังหวัดฉะเชิงเทรา4 เขต 4 คนนะครับเมื่อตะกี้นี้ท่านหัวหน้าพรรคกระซิบผมบอกตอนนี้เราได้306แล้วล่ะขาดฉะเชิงเทราอีก4แค่นั้นแหละเป็น310ละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยๆไปหาเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกมันมีความจำเป็นเพราะถ้าขืนไม่แลนสไลด์นะครับปล่อยเขาอยู่ต่อเนี่ยไอ้ความทุกข์ยากแสนเข็ญที่เราทนมา8 ปีมันก็ต้องมีต่อไปการปฏิรูปการเมืองที่นายกตู่มันสัญญาว่าจะปฏิรูปการเมืองมันกลับทำการเมืองให้เลวร้ายลงอีกไม่เคยมียุคไหนสมัยไหนที่มันไล่ซื้อผู้แทนเข้าข้อกันจริง 30-50 ล้านแล้วเป็นซื้อกันแบบโจงครึ่มวันนั้นในสภาผมจำได้มีการพูดบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกมีการแจกเงินชั้น3คนละหลายล้านบาทเพราะต้องการ ยกมือให้ไว้วางใจการเมืองมันเลวร้ายที่สุดในยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนอกจากไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัจจะเนี่ยความจริงใจมีหรือเปล่านายกเป็นนายกมาจากรายชื่อที่เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเก่าผมนั่นแหละและผมนี่แหละเป็นคนยกมือบอกเลือกประยุทธ์เป็นนายกด้วยต้องใช้คำพูดดร.ไตรรงค์ชิบหายแล้วกูไอ้ที่ทูบทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วผมมาพูดจาปราศัยหาเสียงกับพี่น้องพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีนโยบายดีๆทั้งนั้นนำมาเสนอแล้วที่เราเลือกพรรคพลังประชารัฐเราก็เลือกเพราะนโยบายเราหวังที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยแสดงมาให้เห็นแล้วว่านโยบายเนี่ยถ้าทำได้จริงตามสัญญาจริงเนี่ยมันเหมือนกับประชาธิปไตยกินได้ก็คือความเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องมันดีขึ้นแต่ผลสุดท้ายเป็นยังไงครับพอไปเป็นรัฐบาล4 ปีผมเองมีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าไอ้หนึ่งในนโยบายพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจำได้ไหมพ่อแม่พี่น้องแปลงยาวสนามชัยท่าตะเกียบผมจะทำสปก.ทองคำมันไม่แตะเลยสักนิดเดียวแล้วจะอยู่ได้อย่างไรไปที่ไหนก็มีแต่ถูกต่อว่าสปก.ไปถึงไหนแล้วนอกนั้นเนี่ยผมจำได้มารดาประชารัฐพูดปราศัยกันสนุกสนานนี่ฮะเอาเลยเย็นนี้นะรีบกลับไปทำลูกกันเลยเดี๋ยวแจกไวอาก้าคนละเม็ดอีกด้วยนี่ข่าวก่อนนะครับไม่ใช่คืนนี้ผมย้อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้วตอนอยู่พลังประชารัฐบอกถ้าใครท้องเริ่มรู้ว่าไปตรวจท้องปั๊บเนี่ยเอาไป 3,000 ตลอด9 เดือนจนคลอดแล้วไปอีก 10,000 เวลาคลอดพอคลอดเสร็จแล้วดูแลอีก 2,000 อีก6 ปีพอเป็นรัฐบาลเสร็จ4 ปีผ่านมาคนเกิดเป็นแสนเพราะเสือกไปหลอกเขาทำลูกเพิ่มขึ้นอีกผลสุดท้ายมีใครที่มีลูกแล้วได้เงินบ้างไหมแล้วจะให้ผมอยู่ได้อย่างไรเผอิญได้ลูกบังเกิดเกล้ามันก็มาบังคับด้วยบอกพ่ออยู่ไม่ได้นะต้องไปแล้วนะบอกกลับบ้านเก่าเราเถอะบ้านเก่าที่เราเคยมีความสุขอะบ้านเก่าที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนมากมายนะกลับไปทีนี้พูดถึงความจริงใจความจริงใจของนายกตู่เมื่อวันที่14ก่อนสภาจะหมดอายุ6 วัน 8 วันประกาศมติครม.ขึ้นเงินเดือนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเงินเดือนให้อบต.ขึ้นเงินเดือนให้อสม.ตะกี้อสม.ก็จะได้ขึ้นเงินเดือนแต่ถามว่ามีความจริงใจไหมมึงอยู่มา4 ปีมึงไม่ขึ้นมามึงเหลืออีก8 วันมึงมาขึ้นให้ผมเรียกเงินเดือนนั้นว่าเงินเดือนทิพย์เงินเดือนทิพย์คืออะไรเพราะสิ่งที่เขาขึ้นให้เขาประกาศเป็นครม.เนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้รัฐบาลต่อไปมันต้องมาทำการต่อเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้การจะใช้เงินจะจ่ายเงินเดือนหรือขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันต้องตั้งงบประมาณครับผมถึงถามว่า4 ปีมึงคิดไม่ออกเหรอมึงมาคิดเหลือ8 วันสุดท้ายเนี่ยพอใกล้จะเลือกตั้งมันมาคิดนี่คือความจริงใจหรือเปล่าหรือเป็นเพียงนโยบายหาเสียงแค่นั้นเองแล้วหวังว่าตัวเองจะกลับมาต่อมันไม่มีทางแล้วครับเพราะเราจะแลนสไลด์เพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาลแต่ถามว่าเราเห็นด้วยไหมกับการขึ้นเงินเดือนผมจะผลักดันพรรคเพื่อไทยบอกไอ้มึงขึ้น 2,000 น้อยไปด้วยซ้ำไปแต่เราขึ้นเนี่ยให้คนทำงานมีความภาคภูมิใจเราจะขึ้นเงินเดือนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประชาชนต้องยอมรับจะทำอย่างไรผมจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ซึ่งอำนาจหน้าที่มันน้อยลงเนี่ยเพราะมีอบต.เนี่ยผมจะผลักดันให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็น นายทะเบียนอำเภอคำว่าเป็นนายทะเบียนอำเภอคืออะไรครับทุกหมู่บ้านเนี่ยเวลาพ่อแม่พี่น้องไปทำแจ้งสำเนาทะเบียนบ้านโยกย้ายไปแจ้งเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเดินทางไปถึงอำเภอแล้วครับไปแค่บ้าน19บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปแจ้งเราจะให้คอมพิวเตอร์1ชุดกับผู้ใหญ่บ้านมีข้อมูลลงลิงก์ไปที่กรมการปกครองเสร็จแล้วก็ทำกันตรงนั้นแหละนายาวมาอำเภอผมยกตัวอย่าง60กว่ากิโลใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงมาพอไปถึงอำเภอต้องไปรอคิวอีกไปเจอปลัดอำเภออารมณ์เสียมันตวาดใส่เดินทางกลับอีก3ชั่วโมงใช้หมดไปวันหนึ่งแถมอารมณ์เสียใส่มาเราตวาดด่าเราอีกกลับเดินไปเคาะ19บ้านผู้ใหญ่บ้านสามารถทำได้เสร็จอย่างเงี้ยเราทำให้เขาขึ้นเงินเดือนได้บางที 2,000 นี่น้อยไปความจริงมันเท่ากับปริญญาตรีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราจะให้เขาเก็บข้อมูลทุกกระทรวงผู้ใหญ่บ้านทุกวันนี้ก็ทำแทนทุกกระทรวงอยู่แล้วครับกระทรวงเกษตรเขาจะดูว่าทุกบ้านเนี่ยใครทำปลูกเพาะปลูกอะไรบ้างผลผลิตจะออกมาเท่าไหร่เขาจะได้ทั้งประเทศเนี่ยจะได้มีข้อมูลเพื่อกำหนดราคาผลผลิตออกมาเท่าไหร่กำหนดราคาสินค้าได้กระทรวงสาธารณสุขทุกหมู่บ้านจะรู้ว่าพอคนแก่เจ็บป่วยมีกี่คนเด็กมีกี่คนให้ใส่ข้อมูลไปหมดกระทรวงศึกษาก็เหมือนกันเด็กบ้านหลังนี้เรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเราโดยเราจะอบรมให้สถาบันราชภัฏนี่ครับอบรมให้ทุกจังหวัดให้เขาอบรมการใช้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วตรงนี้เราจะใช้ AI เหมือนกับที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าตั้งนี้ต่อไปเราจะเป็นเกษตรอัจฉริยะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลเนี่ยเราสามารถทำ AI เนี่ยทำอะไรควบคุมหมดได้ทุกอย่างนะครับอธิบายมันต้องใช้เวลาเยอะเขาให้เวลาผมน้อยแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับอยากจะฝากว่าที่มันสัญญาไว้ปฏิรูปการเมืองเอาเงินเยอะแยะมาซื้อมีการประมูลตัวผู้แทนคนละ30-50 ล้านจนถึง100 ล้านก็มีบางคนเราก็จะเจอสิ่งที่เราจะเจอในการเลือกตั้งคราวนี้เราจะเจอกับพวกอิทธิพลสีเทาเราจะเจอกับพวกที่มันใช้เงินมาซื้อเสียงเพราะฉะนั้นใช้สติให้ดีๆถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราต้องการแลนสไลด์ใช้สติดีๆนะครับเวลาจะไปกาเนี่ยคิดถึงอนาคตลูกหลานเราถ้าเราไปเลือกแบบนั้นเนี่ยยาบ้านี่เต็มบ้านเต็มเมืองแน่การพนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองแน่เหมือนกับที่นายกตู่บอกเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ดีเหลือเกินสมัยแกเป็นนายกมันดีเฉพาะยาบ้ากับพนันออนไลน์สิครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแลนสไลด์เมื่อไหร่ยาบ้าหมดไปทันทีพนันออนไลน์หมดไปทันทีลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องห่วงในอนาคตดังนั้นวันที่14ขอให้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราทำแลนสไลด์ให้พรรคเพื่อไทยดูให้สมศักดิ์ศรีของการเลือกผู้แทนของจังหวัดฉะเชิงเทราที่เรามีผู้แทนมาไม่เคยทำเสื่อมเสียชื่อเสียงให้แก่พี่น้องชาวฉะเชิงเทราคราวนี้ทำอีกสักครั้งครับทำแลนสไลด์ให้จังหวัดฉะเชิงเทราเลือกทั้ง4คนนะครับ